ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนค่ะ และก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ค่ะพี่น้องมื้อนี้อากาศดีค่ะ แม่มาล่อนผ้าพี่ผ้าน้องออกมาย่างกินลมชมวิวเนาะออกมาออกกำลังกายนำค่ะ แล้วก็สิมาเก็บผักเก็บหญ้าไปลวกกินกับน้ำพริกนำค่ะ กินนำแจ่วน้ำหยังเนาะค่ะช่วงนี้อากาศก็เริ่มอบอุ่นขึ้นค่ะ แต่ว่ายังหนาวอยู่ลงไปเล่นน้ำบ่ทันได้เด้อค่ะเด้อถ้าถ้าผู้ใดอยากจะเล่นก็ต้องใส่ชุดที่แบบว่าพิเศษแหน่จักหน่อยค่ะ ค่ะ ทางฝั่งนู้นนะคะ ตอนนี้ผู้คนก็เริ่มออกมานั่งตากแดดอาบแดดกันแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงเย็นแล้วค่ะ ช่วงนี้ดวงอาทิตย์จะตกตกช้าค่ะ เริ่มย่างเข้าหน้าฤดูใบไม้ผลิค่ะ ดอกไม้ก็จะเริ่มออกดอกสะพรั่งนะคะ พวกผักป่าอะไรต่างๆเนี่ยก็เริ่มออกค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเดินไปด้วยหาผักไปด้วยค่ะ เผื่อเจอเนาะ ก็จะมีผักตำลึงฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งอะไรประมาณนี้ค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะพี่น้อง ส่วนโซนทางตึกสูงๆนี่ก็จะเป็นพวกคอนโดอพาร์ตเมนต์และ แล้วก็สลับสับเปลี่ยนกับอ่า บ้านนะคะ บ้านอ่าส่วนมากจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์ค่ะ เป็นเมืองไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ เป็นเมืองเล็กๆนั่นแหละ ไม่ค่อยมีผู้คนพลุกพล่านมาก ค่ะ ส่วนฝั่งโน้นนะคะก็จะเป็น อ่า ไร่ข้าวโพดมั่ง ปลูกหญ้ามั่ง ปลูกผักมั่ง สลับสับเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาลค่ะ แต่รู้สึกว่าปีนี้จะปลูกหญ้าค่ะ ปีที่แล้วปลูกข้าวโพดเยอะเต็มไปหมดเลย แต่ละปีเขาจะปลูกไม่ค่อยซ้ำกันค่ะ ส่วนฝั่งทางโน้นก็จะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีผู้คนมานั่งอาบแดด ถ้าก็ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนก็จะมาว่ายน้ำ อาบแดดกันตรงนี้แหละค่ะ น้ำใสสะอาดนะคะ แต่ว่า ช่วงระยะหลังนี้นะคะ น้ำเริ่มลดลงจนน่าตกใจค่ะ ลดลดลงเยอะมากค่ะ จนจะแห้งแล้ว เมื่อก่อนน้ำตรงนี้นะคะ จะเยอะเต็ม ตรงชายฝั่งตรงนี้ไม่มีค่ะ น้ำจะขึ้นไปจนถึงตรงโน้นเลยค่ะ แต่ระยะ สองสาม ปีมานี้น้ำเริ่มเหือดแห้งลงค่ะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะ ฝนก็ไม่ค่อยตกด้วยเนาะ อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ เดี๋ยวแม่มาล่อนสิพาพี่พาน้องย่างเล่นขึ้นไปทางบนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งผักเบิ่งหญ้าไปนำค่ะ ไปเลยค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้อง อันนี้ แม่มาล่อนอยากให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะ อันนี้เขาเอิ้นผักบุ้งฝรั่งค่ะ นี่เดินสิเป็นยอดจั่งซี้ล่ะ เขาเจ้าไปเฮ็ดแกงส้มค่ะ มันสิออกรสส้มๆค่ะพี่น้อง ไปแกงเทโพไปจั่งซี้นะ แต่ว่าต้องเอายอดอ่อนๆจั่งซี้ค่ะ คันมันอวบๆมันสิแตกโป๊ะๆอะค่ะ ส้มเปรี้ยวค่ะ ผักบุ้งฝรั่งค่ะ เนี่ยค่ะกำลังขึ้น แม่นเบิดค่ะพี่น้องนี่ ปีนี้มันแห้งมันบ่ค่อยอวบ ปกติมันสิอวบต้นบักใหญ่ค่ะ แต่มันสิส้มคันเป็นต้นจั่งซี้แล้วบ่แซ่บแล้วค่ะนี่ต้องให้มันเป็นจูมเป็นจูมขึ้น ใบบ่ทันอันนี้นะ แต่ว่าต้องหาต้นอวบๆค่ะพี่น้อง อันนี้บ่อวบค่ะม้วนนี้เฒ่าละ ปีนี้ฝนแล้งบ่ค่อยอวบ เป็นต้นประมาณนี้ค่ะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าต้นผักบุ้งฝรั่งเนาะ เขาเจ้าสิไปแกงเทโพค่ะ เพราะว่ามันส้ม เนี่ยค่ะ เอาไปกินได้ค่ะพี่น้องนี่หักแตกโป๊ะโลดนี่ เบิ่งเด้อเนี่ย อันนี้จะแข็งแล้วนี่มันสิบ่ค่อยดีแล้ว ต้องหาไอ้ที่มันแตกโป๊ะจั่งซี้นะค่ะพี่น้อง เนี่ย คือจั่งต้นนี่ แตกโป๊ะเนี่ยเห็นบ่ แตกโป๊ะโป๊ะแต่ว่าส้ม ส้มอีหลี เพิ่นเอิ้นผักบุ้งฝรั่งเด้อค่ะ ผู้ใดมาอยู่ใหม่บ่รู้จักเนาะ ส้มส้ม แต่นี่มันออกบ่ทันได้หลายค่ะ แม่มาลอนก็บ่ทันได้เก็บดอก ถึงมันอยู่ใกล้ ทางย่างนำ หมามาย่างมาหยังสิก็มาเหี่ยวใส่นะค่ะ เนาะ เดี๋ยวไปเข้าป่าไปหาเบิ่งมันจะมักเกิดอยู่แถวริมน้ำค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศกะงามหูงามตาค่ะพี่น้อง เขียว เขียวชอุ่มไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศสวยงามค่ะ ดอกหมอกดอกไม้ เอาเปาะเอแปะ บรรยากาศช่วงนี้ ในปีที่แล้วแถวนี้สิเป็นไร่ข้าวโพดไปเบิดเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นปลูกข้าวโพด ปีนี้เพิ่นปลูกหญ้าค่ะ เขียวงามไปเบิดค่ะ อันนี้ก็เป็นเส้นทางในสวนสาธารณะเนาะ แต่ว่าเป็นสวนแบบเปิดค่ะ ผู้ใดอยากมาอยากไปตอนใดก็ได้ค่ะ อยู่แถวนี้กระต่ายก็หลายค่ะ ต้องมายามมื้อแลงสิค่ำๆแหน่ กระต่ายออกมาเต็มไปเบิดแหละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใด อ่า ถ้าแม่มาลอนมีโอกาสออกมายามมื้อแลงเนาะ ค่ำๆ สิถ่ายให้เบิ่ง ผักอันนี้บ่รู้ว่ากินได้บ่คล้ายๆผักถั่วดิน บ่แม่น กินบ่ได้ค่ะ อันนี้เป็นยอดผักตำลึงค่ะพี่น้อง เอาไปลวกกินกับแจ่วได้ เนี่ยค่ะ มันจะออกขนๆจักหน่อย ช่วงนี้กำลังขึ้น ผักตำลึง ตำลึงฝรั่งเนาะ ลวกกินแซ่บคือกันกับผักตำลึงบ้านเรานั่นล่ะ แต่มันสิบ่หวานแรง ความสิออกค่ะ มีฮอยคนเก็บ สงสัยแม่ขุนเดชมาลัดหน้าข้อยแล้ว มาเอาไปแล้ว เส้นทางการจ็อกกิ้งของแม่มาลอนค่ะพี่น้อง จ็อกอยู่เบิดปี มีแต่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นบ่จ่อยจักเทื่อ เฮ็ดจั่งใดก็แล้ว <laughs> กินน้อยก็แล้ว กินหลายก็แนว ก็แล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็สิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะพี่น้อง ระหว่างกลางก็สิเป็นสวนสาธารณะค่ะ ช่วงนี้เพิ่นก็กำลังเตรียมดินปลูกหั้นปลูกนี่ล่ะเนาะ หว่านปุ๋ยแล้ว อีกบ่โดนก็สิเขียวลึมลึมขึ้นแล้วค่ะ ต้นไม้ดอกหอมหอม ผึ้งก็หลายค่ะ ผึ้งก็สิบินเต็มไปหมด เหลียวบ่เห็นมันเนาะ ดอกไม้กำลังออกดอก ผึ้งก็มา บรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ อากาศอบอุ่น พาพี่น้องมาเบิ่งรังหงส์ หงส์ขาวค่ะพี่น้อง หมู่เจ้าเห็นโตมันบ่ขาวขาวอยู่นั่น นั่น นั่นมันคู่แล้วกำลังวางไข่ กำลังกกไข่อยู่หั้นสองแม่ค่ะ มันอยู่เป็นคู่เด้อค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นเทิงพ่อเทิงแม่ก็ได้ สองโตค่ะขาวขาวนั่นค่ะ นะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะ หงส์ขาวค่ะกำลังวางไข่ อยู่ในหนองนี่มีอยู่หลายรังอยู่ค่ะ อยู่ประมาณสามรังที่เท่าที่เห็นค่ะ ทั้งเบิดที่อยู่แถวหนอง หนองหม้องนี่สิมีอยู่สองหม้องเด้อค่ะ หม้องทางใต้กับหม้องทางเทิง ส่วนมากเพิ่นสิมาเฮ็ดรังอยู่ทางหม้องนี้ค่ะ แล้วก็จั่งแบ่งแยกกันลงไปทางตาราง อ่า อีกหนองหนึ่งนำค่ะ มีหลายโตอยู่ค่ะพี่น้อง หงส์ขาวอยู่นำธรรมชาติเนาะ บรรยากาศดีแรงค่ะ ต้นบักแอปเปิลค่ะพี่น้อง กำลังออกดอกค่ะ ต้นบักแอปเปิล แอปเปิล แอปเปิล เพิ่นปลูกไว้นำหัวไร่ปลายนาค่ะ กำลังออกดอก สวยงามค่ะ พี่แหม่ม <laughs> พ้อหมู่ค่ะ เพิ่นมาย่าง ทักทายสบายดีค่ะพี่น้องอีกรอบหนึ่งค่ะหลังจาก มื้อนี้ได้พาพี่พาน้องออกไปย่างกินลมชมวิวเนาะค่ะเนาะ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าสิไปอัดคลิปอยู่ด้านนอกค่ะพี่น้องแต่ว่าลมมันค่อนข้างที่จะแฮงค่ะ อ่าก็เลยกลับมาอัดอยู่บ้านต่อค่ะพี่น้อง ค่ะ ก่อนอื่นแม่มาล่อนก็ต้องขออนุญาตเว้าไทยนำเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับอ่า เอฟ ซี พี่น้องที่เพิ่นบ่เข้าใจภาษาอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิได้เข้าอกเข้าใจนำค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะสวัสดีพี่ๆน้องๆอีกรอบหนึ่งนะคะหลังจากที่ วันนี้ดิฉันได้พาออกไปเดิน รอบๆหมู่บ้านนะคะไปเดินกินลมชมวิวค่ะตอนแรกก็ตั้งใจว่าจะไปอัดคลิปอยู่ด้านนอกเนาะแต่ว่าลมมันค่อนข้างจะแรงค่ะก็เลยกลับมาอัดต่อที่บ้านค่ะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะดิฉันก็อยากจะมาอัปเดตหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิดมาเมื่อวานนี้ว่าหลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วมีอาการอะไรยังไงไหมมีผลข้างเคียงอะไรยังไงไหมได้รับวัคซีนตัวไหน ทำไม ได้ ฉีดวัคซีนเร็วเนาะค่ะ ค่ะหลังจากที่ ได้รับวัคซีนวัคซีนแล้วนะคะอาการข้างเคียงก็จะมีปวดแขนค่ะปวดแขนร้อนตรงแขนตรงที่เราไปฉีดมา มีอาการ ร้อนวูบวาบตามตัวแต่ก็ ในระยะเวลาหลังจากที่เราฉีดวัคซีนไปประมาณสิบห้านาทีค่ะหลังจากนั้นอาการก็ค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เป็นปกติค่ะนอนหลับไม่ปวดหัว ทานข้าวอร่อยเหมือนเดิมค่ะ ไม่มีอะไรผิดปกติแค่ปวดตรงแขนค่ะก็เอายาหม่องบ้านเราทาก็ พอประทะประทังความปวดได้ค่ะไม่ไม่ไม่ปวดจนจนต้นต้องทานยาแก้ปวดค่ะ อันนี้คืออาการข้างเคียงสำหรับตัวดิฉันนะคะแต่สำหรับคนอื่นๆก็อาจจะมีบางคนก็ ก็อาจจะอาเจียนหรือว่าปวดหัว นะแล้วก็ปวดแขนนี่ปวดทุกคนค่ะ หรือว่าบางคนก็ปวดท้องค่ะ เนาะอันนี้คืออาการข้างเคียงแต่ว่าของดิฉันเองอาการปกติดีค่ะไม่รุนแรงอะไรเนาะ ค่ะ แล้วดิฉันได้รับวัคซีนตัวไหนดิฉันได้รับวัคซีนของบริษัท BioNTech ค่ะ ซึ่งเป็น บริษัทที่สามารถผลิตวัคซีนป้องกันโรคโควิดได้ในอันดับ แรกๆนะคะ แล้วก็ถือว่าได้รับ การการันตีมากที่สุดในเยอรมันค่ะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอชี้แจงว่าที่ประเทศเยอรมันเขาจะแบ่งกลุ่มบุคคลกลุ่มเสี่ยงออกเป็นกลุ่มๆนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นผู้สูงอายุเนาะ แล้วก็บุคคลที่มีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคเบาหวานค่ะ ก็สามารถที่จะได้รับคิวเร็วกว่าบุคคลธรรมดาค่ะ รองลงมาก็จะเป็น บุค ประชากรหรือว่าบุคคลที่ทำงานใน บ้านพักคนชรา โรงพยาบาล ตำรวจนะคะ อันนี้ก็จะได้รับในช่วงระยะต้นๆ อยู่อยู่คิวด้านหน้าค่ะ รองลงมาอีกก็จะเป็น คุณครู ครูตามโรงเรียนต่างๆนะคะ แล้วก็คุณครูอนุบาล พอดีตัวดิฉันเองก็เป็นคุณครูอนุบาลค่ะ ทำงานที่โรงเรียนอนุบาล ทำงานกับเด็กๆค่ะ มี โอกาสที่จะติดโรค เร็วกว่าบุคคลอื่นเนาะ ก็เลยได้รับโอกาสนี้เร็วด้วยค่ะ การฉีดฉีดวัคซีนเนี่ยต้องไปฉีดสองครั้งนะคะ ครั้งแรกแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ สามถึงหก อาทิตย์ ก็ต้องไปฉีดซ้ำครั้งที่สองค่ะ ผลของวัคซีนที่เราได้รับไปถึงจะมีผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถึงจะมีผลดี ในระดับที่ เขากำหนดไว้ก็ประมาณตัวนี้ก็จะ ผลที่น่าจะได้รับก็อยู่ประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ส่วนเรื่องระบบการจัดการ ในการไปรับวัคซีน ตัวดิฉันเองได้ไปรับวัคซีนตรง ศูนย์ มันจะมีศูนย์กลางนะคะสำหรับฉีดวัคซีนที่นี่นะคะ ไม่ได้ไปฉีดตาม หมอบ้านหรือว่าหมอประจำตัวค่ะ ไปฉีดที่ศูนย์ฉีดวัคซีนประจำเมืองเมืองนั้นนะคะ ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงค่ะ อันนี้แม่มาลอนต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่แล้วก็ระบบการจัดการ ของ กระทรวงสาธารณสุขที่นี่นะคะ ว่าเขา มีระบบการจัดการที่ดีมากๆค่ะ ไม่ใช่ว่านัดให้คนไปออกันไปรวมตัวกันอยู่ตรงนั้นเยอะๆค่ะ การ จะไปฉีดวัคซีนต้องมีการทำนัดหมายก่อนล่วงหน้านะคะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้ใบจองใบทะเบียนเนี่ยทุกอย่างทำผ่านอินเทอร์เน็ตค่ะทำผ่านทางออนไลน์เนาะเราก็เข้ามันมันจะมีศูนย์กลาง ของแต่ละเมือง เนาะศูนย์กลางการทำไปไปฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะของแต่ละเมือง เราก็เข้าไป จองวันเวลาในอินเทอร์เน็ตค่ะ ตอนนี้ สำหรับบุคคลทั่วไปดิฉันไม่ทราบนะคะ ว่า จองเข้าไปจองปุ๊บจะได้เลยไหม ก็ต้องลองเข้าไปดูค่ะเนาะ เข้าไป search หาข้อมูลดูใน Google อ่า Impfzentrum ประจำเมืองนั้นนะคะ แล้วมันก็จะมีฮอตไลน์ให้ เราก็เข้าไปติดต่อดูค่ะ แต่เท่าที่ทราบมานะคะ ก็ช่วงประมาณเดือนมิถุนายนเป็นต้นไป อ่าก็จะเปิดให้บุคคลทั่วไปนะคะ สามารถ ใครก็ตามนะคะที่อยากจะ ฉีดวัคซีนก็สามารถที่จะโทรไป จองวันเวลาได้ที่ คุณหมอคุณหมอประจำตัวหรือว่า Hausarzt นะคะ ตัวนี้ ก็อย่าเพิ่งเป็นกังวลนะคะ ได้ทุกคนแน่นอนค่ะ <coughs> ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ดิฉันได้อยากจะมาเล่าให้พวกเราได้ทุกคนได้ฟังในวันนี้ค่ะ ถ้ายังไงก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ปลอดโควิดค่ะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับเบิง <laughs> ขอบคุณสำหรับ เวลาที่หมู่เจ้าเสียสละมาฟังข่อยเว้า บางเทื่ออาจจะเป็นตะกุกตะกักในจักหน่อยค่ะพี่น้อง อันนี้แม่มาล่อนก็ขอยอมรับค่ะว่า เว้าไทยบ่เก่งบ่คล่องปานใด มันลิ้นแข็งค่ะพี่น้อง มักเว้าไทยมักเว้าภาษา อีสานเนาะ แล้วก็ <coughs> เว้าแล้วเว้าอีกค่ะพี่น้องซั่วสิได้แต่ละคลิปข่อยลบแล้วลบอีกจักว่าจักรอบ <laughs> อันนี้ขอยอมรับค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะ สู้ตายค่ะ อีแหล่สู้ตาย <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่มาล่อนก็ขออำลาพาจากพี่น้องไปไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะอยู่ดีสำบายเบิดสุขุสุขคนนะคะพี่น้องเด้อพอพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ